สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็น EP 5 นะครับ ในการเผาถ่านขายวันละ 1,000 บาทด้วยถัง 200 ลิตรนะครับ ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาอีกก็ คือยังเป็นห่วงอยู่นะครับ ว่าทุกคนอาจจะลองทำแล้วมันไม่สำเร็จหรือมันเกิดข้อผิดพลาด นั้นผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อย้ำนะครับ ไม่ให้เกิดความผิดพลาดหรือเกิดความผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับ อันนี้ผมเอารูปไม้มาให้ดูนะครับ ไม้ที่ผมเตรียม ก็จะหลายหลายกองอยู่นะครับ ไม้นี่ผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตัด แล้วก็ผ่า ก็ไม้ขนาดใหญ่อย่างที่เห็นนี่แหละครับ เนี่ยข้างหลังก็มีครับ ว่างๆมันก็ตัดไว้ ไม่ได้รีบเผานะครับ เพราะว่าผม ทำคนเดียวแล้วก็ถ้าไม้มันแห้งมันจะติดง่ายนะครับ ไม้สักประมาณ3 เดือน 4 เดือนเนี่ยจะเผาติดง่ายมากเลย อันนั้นไม่ต้องใจร้อนนะครับ ช่วงนี้ก็ ช่วงที่รอไม้แห้งก็หาตัดไม้ไว้นะครับ เนี่ยไม้ใหญ่อย่างเงี้ยก็ผ่าได้นะครับ แต่การผ่าควรจะตัดแล้วผ่าเลยครับ ไม้สดจะผ่าง่าย แต่ถ้าปล่อยให้แห้งเมื่อนานหรือว่าตัดอย่างเงี้ยไว้นานๆแล้วมาผ่าเนี่ย มันจะเหนียวมากแล้วก็เหนื่อยนะครับ อาจจะไม่ได้มันเลย นี่ครับพอตัดแล้วผ่า มันจะง่ายนะครับ เนี่ยก็เตรียมไว้เรื่อยๆ นี่ก็ประมาณ2 เดือนแล้วครับ ที่เห็นในภาพเนี่ย ว่างๆก็หาไว้นะครับ ทีนี้พอเผาก็เผาได้รวดเดียวเลย ยิ่งถ้าทำหลายคนนะครับ3 คนเนี่ยมันจะ กำลังดีเลยครับ ถ้าทำคนเดียวมันก็ไม่ได้รีบอะไรนี่ครับ ไม้ควรจะท่อนอยู่ประมาณเนี่ยเท่าที่เห็นนะครับ ยาวสักคืบหนึ่งอย่าให้ยาวมากกว่านี้นะครับ เวลาใส่ถังแล้วมันใส่ยาก แต่ที่ผมทำก็มีใหญ่นะครับ แต่ถ้ามันแห้งมันก็เผาติดได้เหมือนกันครับ เนี่ยไม้ผมก็มีเยอะนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ นี่ก็ประมาณ10เกือบ20ถังแล้วครับ ที่เตรียมไว้เนี่ย ส่วนที่เผาไปแล้วก็ค่อนข้างเยอะ เนี่ยเอามาให้ดูนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นห่วงก็คือ การวางฐานเตานะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยคือผมทำครั้งแรก ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันอาจจะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ แค่จินตนาการไว้ แต่พอมาเผาจริงๆแล้วมันก็มีปัญหานะครับ เนี่ยถ้ามาข้างหน้าอย่างเงี้ยการใส่ฟืนนะครับ มันจะใส่ง่าย เนี่ยครับสอดฟืนเข้าไปตรงข้างหน้านี่เลย เราไม่ต้องไปนั่งก้มนะครับ แต่พออยู่สองถังตรงกลางเนี่ย ผมต้องก้มลงไปแล้วก็สอดไม้เข้าไป สอดฟืนเข้าไป มันทำให้เราเหนื่อยนะครับ เนี่ย เวลาเผาเสร็จก็อาจจะรู้สึกปวดขาเลยแหละ เพราะมันต่ำต้องก้มเข้าไปลึกนะครับ นี่คือข้อเสียของการวางฐานแบบนี้ เนี่ย มันจะ ง่ายอยู่แค่4เตาหน้า4เตานะครับ ข้างหน้า2ข้างหลัง2ส่วนข้างๆเนี่ย ใส่ฟืนค่อนข้างลำบากนะครับ นั้นการวางแนะนำให้วางแบบนี้นะครับ นี่คือผมลองหลายแบบนะครับ มีแบบฐานยาวกับแบบเดียว วางแบบนี้คือแบบเดี่ยวนะครับ วางคู่กัน หันหลังชนกันอย่างเงี้ยครับ เตานี้น้องยืมไปยืมทั้งอิฐด้วย เนี่ยครับ ทำเป็นคู่คู่ไปอย่างนี้ง่ายกว่า เวลาเราใส่ฟืน มันจะไม่เหนื่อยนะครับ แค่เดินมาก้มๆแล้วก็สอดใส่แล้วก็ เสร็จแล้ว แต่ถ้าเป็นแบบฐานที่ผมทำตรงนี้ก็จะค่อนข้างจะลำบากนะครับ อิฐตรงนี้ให้เอาปูนแปะข้างหน้าอิฐนะครับ แล้วก็วางซ้อนซ้อนกันขึ้นมาครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ถ้างั้นอิฐมันจะแตกนะครับ ที่ผมทำก็ เพิ่มความแน่นหนานะครับ เวลาวางถังแล้วมันจะไม่โยกนะครับ ถ้างั้นมันโยกแล้วมันก็จะแตก หรือเอียงไปเอียงมานะครับ อันนี้ก็แนะนำไว้นะครับ และอีกอย่าง พัดลมนะครับ ใช้ประมาณ 0.36 แอมป์ก็ใช้ได้แล้วครับ กำลังดีนะครับ ถ้าหาซื้อก็หาอยู่ประมาณนั้นนะครับ ที่ผมลองมาก็หลายขนาด 0.36 แอมป์ก็ ดันลมเข้าไปใน ถังเตาจรวดได้แล้วนะครับ ส่วนฟืนครับ ตัดให้ พอดีกับถังครับ เวลาเราใส่ฟืนให้มันอยู่ประมาณนี้จะยาวกว่านี้นิดหน่อยก็ได้ ให้มันเหลื่อมออกมาหน่อยก็ได้นะครับ แต่ถ้าฟืนที่เราตัดยาวอย่างเงี้ย เวลามันไหม้แล้ว มันก็จะหล่นลงมาโดนพัดลมนะครับ เนี่ยถ้าเราเผลอ โดนพัดลม แต่ บางทีไหม้สายไฟไปนะครับ ถ้าเผลอๆเนี่ย ทำให้พัดลมเราเสีย ก็เสียของโดยเปล่านะครับ โดยเปล่าประโยชน์เลย นะครับ อันนี้ก็เป็นการเตือนไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นท่อนะครับ เนี่ยผมจะให้ดูท่อที่ทำจาก เหล็กดำธรรมดานะครับ ราคามันก็จะถูกกว่า นะครับ ท่อตัวนี้ผมเอาออกจากถังไม่ได้นะครับ เผาล่าสุดไปเนี่ย เพราะว่าท่อตัวนี้โดนความร้อนสูง แล้วมันก็เผามานานแล้ว มันไม่กลมแล้วครับ มันเป็นวงรี แล้วมันก็ฉีก เนี่ย มันเจอความร้อนสูงฉีกปีออกไปเลยนะครับ นั้นการทนความร้อนอาจจะน้อยกว่าท่อประปา ไปดูที่ร้านขายเหล็กนะครับ บอกเขาว่าท่อประปา ตัวนั้นจะทนกว่า ราคาก็จะสูงกว่า นิดหน่อยครับ ไม่เยอะหรอกครับ ไหนๆก็ ทำให้มันดีไปเลยนะครับ นี่คือเหล็กที่เราเชื่อมไว้กันฟืนนะครับ ในห้องเผาไหม้ ตัวนี้ถ้าหาเหล็กที่เขาทำก่อสร้าง ทำเป็นเสานะครับ เหมือนดังในรูปเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เหล็กตัวนี้จะทนไฟมากให้ใช้อย่างนี้นะครับ จะทนไฟแล้วไม่ร่อน ถ้างั้นมันจะขาดนะครับ เผาไปนานๆแล้วจะขาด ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเหล็กแหย่ท่อนะครับ ควรจะเตรียมไว้นะครับ เนี่ยเหล็กยาวเหล็กธรรมดานี่แหละครับ เหล็กเส้นหนึ่งยาวสักเมตรหนึ่งก็ได้ เหล็กตัวนี้มีประโยชน์ก็คือ เอาไว้แหย่ท่อ นะครับ เนี่ยท่อ ถังนี้ไม่มี ท่อข้างล่างมันจะมีรูอากาศนะครับ บางทีเราเผาไปแล้วขี้เถ้าหรือว่าถ่านมันลงมาอุดท่ออากาศ มันทำให้ควันหรือว่าเราทิ้งฟืนลงไปเยอะนะครับ เนี่ยเหล็กตัวเนี้ย ใช้แหย่ให้เกิดช่องว่างให้มีอากาศเข้านะครับ ควันก็จะหายนะครับ แหย่เข้าไปอย่างเงี้ย ถ้ามองเข้าไปแล้ว มันมีถ่านแดงๆอะไรขี้เถ้าอะไรลงมาอุด นะครับ ก็แหย่ลงไป แหย่เอาขี้เถ้าออก ครับ เปิดช่องอากาศให้มันควันก็จะหายนะครับ ก็เตรียมไว้1เส้นนะครับ ยาวสัก1เมตร ประมาณนี้งอปลายมันหน่อยหนึ่งเผื่อได้งัด ถ่านให้มัน ร่วงลงมานะครับ ก็ ข้อควรระวังก็ประมาณนี้แหละครับ ใคร อยากจะลองทำก็ ทำได้เลยนะครับ ลองดู เผาทีละไม่เกิน2ถังก่อนนะครับ ผมแนะนำก่อนเพราะว่าเราจะได้กะจังหวะกำลังหรือว่าอะไรของเราได้นะครับ นี่ก็เป็นถ่านที่เราเผาไปล่าสุดนี้นะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามาถามในใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะ ตอบเท่าที่รู้นะครับ แล้วก็จะให้ความรู้ทั้งหมดนะครับ ไม่มีกั๊ก เพื่อที่พวกเราจะ ทำกันได้นะครับ ไม่ส่งลงไปแค่กลางทะเลนะครับ ส่งขึ้นจนถึงฝั่งนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ